เสือปะจ้า
จอยลงบ่เนี่ย จอย เพราะก่อนรอบก่อนยังอ้วนกว่านี้อยู่ ถ้าบ่ไหวบ่ไหว
คิดคนหรือเปล่า ถึงไผยังเนี่ย
3 ปี 3 ปีหากระเพาะเนี่ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแห้ง
อุ้ย เออลืมโทรกลับ ก็ไม่อย่างละวานอ่ะ ไม่โทรศัพท์เครื่องเดียว หานั่งเขาบ่พ่อ
เอาพอจะ พอใส่
พี่ตาไฟจะ ไปเอามา
Happy birthday to you.
สวัสดีปีใหม่ ไม่บ่ดี
เอาพอชิตาออกใส่ไปยัง
ไปพาถู
เขาบอกว่าเหมือนกันนะ
แต่ว่าเจ้าแหลมคักอีหลีวะ ไม่กุ้งอะ
เออ คือคนท้องข่อยนะ
กันนี้ก็ยังก้มอูหลุดเลยก็ยังเป็นจัน
ข่อยคือคนท้องให้
ว่า ไอ้บนถ่ายรูปจับมือได้บ่ครับ จับเลยครับจับมือ
ถ่ายรูปแล้วซื้อเสือซอยในเด้อค่ะ ถ่ายสวยสวยยาง
โอ้อุ๋งอิ๋งดังแฮงดังแฮง
ดังอย่างนั้นจะเปิดลำโพง
โดนต้นติดลบ
เออ
เสื้อทางนี้ค่ะ เสื้อจ้า สวยซักง่าย แต่กระโปรงก็เล็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ใช้ซักก็ได้
คงไม่หน่อย ก็กินใหม่พ่อเอง ว่างกับไม่ได้
ขายค่ะ แบบ ล่าสุดค่ะ ผ้าดี น้ององหญิงขายค่ะ รุ่นล่าสุดเลยค่ะเขาสนใจไหมคะ ด้วยน้องอุ๋งอิงค่ะ รุ่นล่าสุด
ไปได้ครับไปได้ครับไปได้ไปได้ครับไปได้ไปได้ไปได้ไม่เป็นไรไปได้
มื้อนี้บ่ค่อยเย็นปานใดเนาะ หรือว่ามันสิมาดึกๆอีก
มันมีลมอยู่ช่วงบ่าย 2บ่าย 3ถึง4 โมงเย็น หลังจากนั้นก็ไม่มีลมแล้ว กลัวมันหมอกมันจะลงแล้วมันจะเย็น
เพราะว่ามื้อก่อนกลับจากบุรีรัมย์นี่โอ้ยมองแทบสิบ่เห็นทาง หมอกตอนดึกๆ
เมื่อวานก็บ่หนาวมื้อก่อนน่ะหนาวมื้อก่อนน่ะหนาว มื้อ31น่ะหนาว31น่ะเย็น วันที่ 1บ่ปานใดวันที่ 2นี่ก็ยังบ่แน่ กลายเป็นลม ที่ทุ่งนานำ
สลับกันนอน แต่ว่าเต้นมื้อนี้ก็สิเป็นตลกแหน่
ว้ายเทิงๆแล้วสิตาย แหดดัง
วันนี้พี่อยู่บ้านมันแหลม จุดที่แหลม กลับมาสู่ร่างเดิมอีกแล้ว ไม่ไหวนะเรื่องของกูเนี่ยเราต้องมีเรื่องของกู ไม่สำคัญข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่กอง ข้าวเหนียวจกกองจกจนโอ้
เอา
เรายังไม่ได้พร้อม
นี่มื้อนี้มาไกลทินมาไกลทิน
อืม เอา ปิดตายางน้ำดากแท้ ถือลังเบียร์ไปไปยางน้ำดาก <laughs> ยืนบังหน้าร้านเราก่อน เฮ้ยคือจังคนหลายนี่แหมแต่บ่มีคนเนี่ย
มื้อนี้เขาเปิดโอเพนเด้
เปลี่ยนแล้ว
ไปยัง
แต่โชคแต่ก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เออแต่โชคเหลือแต่โยวันเปลี่ยน
เพราะมันเน้นที่ได้ใส่ที่ไหน ข่อยยังไปซัก
ข้อยก็เลยบ่เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแล้วก็เลยบ่เปลี่ยน
เป็นคนที่บ่มักเสื้อรุ่นนี้มาก
รุ่นไหน
รุ่นไหน
รุ่นนี้รุ่นล่าสุด
รุ่นนอฟันเนี่ย
ถ้ามันเป็นสีอ่ะมันจะโอกว่านี้ คือถ้าเป็นขาวแล้วมันสิหี่เลยไหม มันสิหี่ในหัวใจแล้วคำว่าขาวอ่ะ
มันเปื้อนง่ายว่าง่าย
บ่ซัน บอกเลยว่าฝุ่นบ่กล้ากินปอดข่อย ไปเลยครับไปเลยไปเลยตามสบายครับผม
ได้ภาพนี่